สวัสดีนะทุกท่าน เอาไปให้เลยก็ได้ ให้ช่องละชุด
เกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อ พอดีว่าเอาของฝากมาให้
ยานนาวา
ใช่
ให้ผมเหรอ โอ้ ขอบคุณครับ
ครับผม แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน
นี่นะ
อู้ อินทผลัม
กุนเชียง
ผลัมอยู่
อะไรอ่ะ
น้ำพริก
กุนเชียงหมูอย่างดีนะ คุณแม่ แม่สมคิดเนาะ จากใครครับนี่
อ๋อ พอดีว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้ผมเนี่ยแหละ ผมก็เลยแบ่งมาให้
อ๋อ ครับผม ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ขอบคุณพี่นายกับพี่แดด้วยนะ
ครับ
ที่
ครับ
นำกุนเชียงเนาะ พร้อมกับน้ำพริกหรือเปล่า
ครับผม
นะครับ มาแบ่งกันกินนะ
เออ
ก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้นะ ส่งผลให้พี่นายแบ่งมาอีกในครั้งต่อไป
ครับผม ตาฮะ ครับผม <laughs> ได้ ได้ ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวแบ่งมาให้เรื่อย
ขอบคุณมากๆ ครับ
พี่เอกกับพี่บ่าวให้แล้ว
ๆ ให้แล้ว
ตอนไหน
ฮะ ตายแล้ว
ผมกินหมดแล้วไง
ขี้ออกหมดแล้ว
ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ
โอเค อ้าว แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ย อะไรเอ่ย
จากคุณแม่วารุณี เดี๋ยวผมอ่านไลน์ก่อน
เฮ้ย อันนั้นเรานะหาไม่เจอไอ้เจ้าอยู่ไหนไม่รู้
อ่ะ ถือดูสิ เดี๋ยว อ่านดูไลน์ก่อน
มันมีโค้ดด้วยเหรอ
นะ มีของที่คุณแม่วารุณีส่งมาให้แบ่งกับทีมงานเนาะ
ผมเก็บไม่เป็นอะ เขารู้ตีเลย มาจะลอง
เดี๋ยวอ่านดูก่อนนะว่า
เอ้า ทำไมพี่กัปตันไม่ถามน้องไอซ์อะ น้องไอซ์รู้
เป็นยังไง
เก็บโค้ด
รู้แต่ไม่เก็บให้ เพราะน้องไอซ์บอก
ไอ้ก็ไม่ได้สั่ง Shopee เหมือนกัน
ไม่ ไอ้
เออ
ไอซ์จะบอกว่าปกติสั่ง
มองไม่เห็นแล้วหน้าจอ
พี่กัปตันเลย
โอ้ย ใส่แว่นเนาะ เจ้าก็ได้
เออ มันมืด มันมืด
จะเก็บโร
มันโชว์ขึ้นมาก็กดอย่างเดียว
เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะฮะ
2,000 3,000 ด้วยเลย 1,000 2,000
ใช่
บางทีได้โค้ด 1,000 2,000 ผมก็ได้
แต่ค่าของต้องถึง
หน้าไม้ผมก็ใส่ตะกร้าไว้อยู่นะ หน้าไม้อยู่
เจอไหมตา
ใส่ตะกร้าไว้อยู่
บางทีมันต้อง
ติดกับพี่บ่าวแล้ว
สมมติว่าต้องซื้อ 10,000 มันจะลดให้ 1,000 เลยอะ
ผมไปดูหน้าไม้อยู่
เจอหรือเปล่า
ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ฮะ
ไม่ โทรศัพท์อยู่กับเจ้า
โอ้ นึกว่าไม่ถ่าย เห็นเฉยๆ กันอยู่
ลืมข่าว
คุยอะไรงงแงงงงแงงอยู่
สั่งของออนไลน์
โอ้ สั่งของออนไลน์อยู่
เอาถ่าย ถ่าย ถ่าย
สวัสดีครับ น้องปอน
เอาเดี๋ยวเราเอา
น้องปอนใส่อันนี้มานะ นี่
เดี๋ยวเอานี่ นี่นะคะ FC ใจดีส่งมาให้พี่นายพี่แด พี่ๆ มีน้ำใจเอามาแบ่งให้กินด้วย
ครับผม
เป็นน้ำพริกเผาจาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
กินกับข้าวเจ้าร้อนๆ
เชียงหมู
ถ้ากินแล้วอ่ะ รับรองติดใจ
เหรอ แบ่งมาให้อีก
ใช่ ใช่ ถ้ามีอ่ะ ผมก็เหลือกระปุกเดียวแล้ว
เหรอ ขอบคุณมากค่ะที่มีน้ำใจ ขอให้ถูกหวยและได้เลี้ยงพวกเราในวันนี้
ยังไม่ได้ซื้อ
ถ้ามันถูกเลี้ยงแน่
เออ โอเค
ใช่ อ่ะ พอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยมีของจากคุณแม่วารุณีส่งมาเนาะ
อะไรอ่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ ท่านก็บอกให้แบ่งกันคนละสองผืน
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
มันคือผ้าคลุม
อะไรนะ เหมือนอันในหัว
นี่ไง
หน้าฮะ
นี่แหละ
ใส่แล้วเนี่ย
เอามันใช่อย่างนั้นเหรอ
ก็นี่เขาใช้ได้หลายแบบ
นี่ท่านผู้ชม
ใช้ได้หลายแบบ
ใช่แล้ว
ใช้แล้ว
เออเลือกลายกันไหมหรือไง เลือกกันคนละสองผืน
เอาเลือกไหม
เอาเลือกเอาเลยใครจะได้ลายไหนก็
เลือกลาย
เลือกเหรอ
เลือกเอาครับ
เออเลือกเอา
ผมก็เลือกธรรมดาธรรมดาแล้วกัน
เราไม่เลือกก็ได้ของเราสวยแล้ว
เออ เหรอ
อืม
มีสีชมพูไหม
นั่นไงสีชมพู
ปึ๊บปึ๊บชมพูมีอยู่
เออ
เออเลือกเอาเลย
เลือกเอา
มาพี่เอก
นี่เห็นไหมเขาใส่ได้หลายแบบ
นะ
คนละสองผืน
มาเลือกเอา
เอาทีนี้เหมือนทหารนี่แหละสุดยอด
ส่วนน้องเอิร์ธได้แล้วน้องเอิร์ธผมให้ไปสองผืนแล้ว นะฮะ
อันนี้เป็นผ้าปิดปาก
ที่
อันนี้เหมือนของเดิมเรา
แล้วก็เหลือของพี่บ่าว
ใช่ใช่
มันสามารถใช้ได้หลายรูปแบบเนาะ
อุ้ยอยากได้จังเลย
เดี๋ยว
อยากได้จังเลยเอาเลย
เดี๋ยวลายไฟอ่ะมัน
แม่เสือสาว
โอ้โหกำลัง
เสือสาว
เออแลกดีแลกดี
ฮิต
สีเหลืองเรามีได้ไงใส่อีก
โอ้
อ๋
ด้วย
เลอ
อ
มีลายเสือ
อยากได้ก็เลือกเอา
ครับขอบคุณครับ
เสือทำไม
เสือเอาไปแล้วเข้าไปแล้วเสือ
เอานี่
เอาเจ้าเสือเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
เอาไม่เสือ
เอาเธอจะเอาสีเหลืองเหรอ
เอาเสือเอาเสือเอาทหารมาให้พี่
เฮ้ยพี่ก้าวอยากได้ทหาร
นี่ FC
เมียอยากได้อีกสีหนึ่งผัวอยากได้อีกสีหนึ่งสู้บัดนี้
ขอบพระคุณนะฮะ ขอบคุณคุณแม่วารุณีมากๆเลยนะฮะ
เธอมันเสือสาวไม่เอา
เอาเหลืองเหรอ
มันใช้ได้หลายแบบเนาะอันนี้
เอาตัวอื่น
ผู้ชายใส่ยังไงใส่ให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช้ปิดคอก็ได้ใช้คาดผม
เอาอะไรนี่
อะไรเนี่ยยังไงเนี่ย
ก็ได้
ใส่ปิดหน้าก็ได้
งงเลยเนี่ย
ใช้ปิดหน้าผากก็ได้
ก็มีอยู่
ตอนนี้เลือกไม่ถูกแล้วนะท่านผู้ชม
หรือ
เขาจะเอาเสือสาว
ใช้พันแขนเสื้อก็ได้
โอ้ยได้เสือสาว
เออ
พันข้อมือก็ได้
อันนี้เรามีอยู่เนี่ย
เออเอาเออเอา
ใช้คลุมผมก็ได้ โอ้ ต้องบอกว่า
โอ้
โอเค
สรรพคุณเยอะมากเลยนะ FC ใช้งานได้หลากหลาย
เฮ้ยมันเหมือนกันนี่หว่าอันนี้ เอาอีกสักอันหนึ่ง
นะครับ ใช้มัดผมก็ได้
ใช่
โอเคหรือยัง
อย่างเงี้ย
ใช่โอเคแล้ว
ผมจะเลือกแล้วนะ
โอเคครับ
โอเค
ในเสือสาวก็มี
นี่ไงเราใส่
คุณนะครับคุณแม่วรุณีนะที่
นี่ไงกัน
ครับ
เราใส่แบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอเค ผมก็สองอันเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนเลย
นี่นี่นี่ใส่แบบนี้ ที่เราใส่อ่ะ
โอ้ผมยังไม่เคยใช้เลยตัวนี้
เนี่ยส่งผ้ามาให้
ลองลองลอง
เดี๋ยวผมลองด้วยดีกว่า
ส่วนมากจะเห็นพี่บ่าวใส่ปิดปากแบบเนี้ย
เห็นรอบก่อนมาแล้วให้น้องเอิร์ธเลย
ใช่งานเกี่ยวกับปูน
สุดยอดเลยเขาใส่แบบนี้นี่เอง
ยัง
อะไรใส่ปิดปาก
นี่นี่เขาใส่มือก็ได้นะ
อย่างนี้เหรอเพื่ออะไรนี่
ไม่ใช่ มันยานเกินนะน่ะนี่นี่นี่เห็นไหมมันเหมือนกำไรเนี่ย
ใช่ไหม
เราอาจจะพับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลองนะ
มัดไม่ได้เว้ย
เออ
ไม่ใช่
เอายางเอายางมัด
ดำใส่อะไรก็ไม่คือบ้านคือเมืองเขา
เอาหัวเข้าไปก่อน เอาหัวเข้าไปก่อน
โอ้ย
เอาลงไปหมดเลย
อย่างนี้นะ
โจร
หน้าหนาวนี่น่าจะดี
โจร
ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวมันดูสุดยอดเลยเที่ยวฝั่งลาว
เดี๋ยวดูหน้าหลัง
อืม
สวยมากเลย
โอ้โหใส่แล้วมืดขึ้นมาทันที
ใส่แบบนั้นเลย
ก็ใส่แบบนี้เหรอ
เออเป็นนั่นแหละ
ลายนี้ต้องแบบส่งพลังอ่ะ
ส่งพลังเลย
คนก็ยิ่งมืดอยู่เนาะ
อย่างนี้เหรอ
เออเป็นนั่นแหละ
นี่
ใช่เหรอ
อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง
นี่
อ๋อ
ไม่วิธีที่หนึ่งอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
อ๋อโอเค
เฮ้ยยังเหมือนไอ้ปอนเลย
วิธีที่หนึ่ง
ไม่ได้พี่ไม่มีผม
เป็นผ้าอเนกประสงค์นะทุกท่าน
ดำทำอะไรให้มันคือบ้านคือเมืองเขาน้อย
วิธีที่สอง
เฮ้ยไม่ใช่
เจ้าน่ะ
สมมติตัด
ไม่ใช่ไอ้ปอนมัน
นี่พี่บ่าว
เหล็ก
ใส่ยังไง
เขาใส่แบบนี้แหละที่เขาบอกว่าเหม็นทั้งวันอ่ะ
นี่นี่เอาลายอื่นหน่อย
สมมติ
อันนั้นพี่เอกมาออกกล้องเลย
ของแก
สมมติตัดเหล็ก
เขาบอกว่าเหม็นอะไรไม่รู้เนอะ
ตัดอะไรที่เป็นฝุ่น
ใส่ไปนี่เหม็นทั้งวัน
เราสามารถดึงขึ้นมาปิดจมูกได้
กลับบ้านยังกลิ่นตามไปอีก
เพราะ ไม่พอเอาผ้าออกเอ๊ะทำไมมันหายเหม็นนะ
สมมติ นอนกลางวัน นอนกลางวันแดดร้อนๆนอนกลางแดด ปิดจมูกไว้
เหรอ
ไม่อันนั้นกลางคืนแบบว่าเปิดไฟอ่ะนะเปิดไฟแล้วก็ปิดนี่เลย
เฮ้ยอะไร
ทำเป็นหมวกได้ไหมทำเป็น
ตัง
อ้าว
ได้
หมวกได้ไหม
ตกใจหมดเลยตังๆมาแล้ว
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้พกหวีมาเดี๋ยว
มาจากไหนเนาะนี่เฮ้ย
ได้ยิน
อย่างนี้เหรอ
เสียทรงอะนะ
เพิ่งตื่น
อ๋อเพิ่งตื่นนะ
เออดีดีดี
ใช่เหรอมัน
ตั้ง
มีกระจกให้ดูไหม
แล้วก็ข้างหลังก็ได้นี่เป็นหมวกข้างหลังก็ได้
ขออภัยครับ
ทำเหมือนไหมไทยได้ไหม
ได้ได้
นี่แบบนี้ก็ได้ครับ FC
ได้คนละสองผืนนะทุกท่านขอบพระคุณคุณแม่วารุณีมากนะ
หรือเปล่า
คือเหมือนจะไปปล้นอะไรยังไงไม่รู้
เพิ่นก็ส่งนะครับ ขอให้พวกเราอยู่เรื่อยๆเนาะนะครับคุณแม่ก็เมตตา
แต่ก็ใส่แบบเนี้ยดูดี นี่
แบบนี้เหรอ
สงสารพวกเรา
เนี่ย ใช่แบบเนี้ยดูดีมากเลย
แบบนี้เป็นแมสได้ด้วย
ใช่
ได้
กันฝุ่นได้ด้วย
อืม
อันนี้เหรอ
แล้วก็
จะ
เวลาตัด
เดี๋ยวลอง
เหล็กหรือตัดกระเบื้องอะไรอ่ะมันจะกันฝุ่นได้
ป้องกันกลิ่นได้ด้วย
อืม
แบบนี้เนาะ
มันจะป้องกันกลิ่นปากออก เราก็ดมอยู่นั่นแหละ
ใช่ใช่
เหมือนจะดีเลย
พี่บ่าวไง
เหมือนจะดี
ไอเหม็นยังวะทั้งวัน
ตานั่นเก็บไว้ให้พี่บาวนั่นน่ะ
แล้วก็ขออนุญาตใส่เลยแล้วกันวันนี้
กลับบ้านกินหิวกาม
ใส่เลยแล้วกัน
ก็ว่า
บ่
พอเอาผ้าออกเฮ้ยมันโล่งๆ
อุ้ยแต่ว่า มันจะหนาวแล้วอ่ะมันน่าจะมีประโยชน์มากนะหน้าหนาวมันจะไม่เย็นคอเนาะ
ใช่ใช่ใส่คอด้วยอ่า
นี่เราไม่ได้ซักกันเลยนะเนี่ยเราใส่กันเลยแต่ละคนเนาะ
ไม่เป็นไรมันสะอาดอยู่แล้วสะอาดกว่าเราอีกตอนนี้
ไม่เป็นไร
นี่นะดีมากเลย
ดำเจ้าน่ะจะไปปล้นอะไร
โอเค
เนี่ยมันคือหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คดูหน้าตัวเองก่อน
นี่เห็นไหมใส่แบบนั้นนะคอไม่ดำตากแดดอ่ะ
ใช่ไหมผมใส่ปุ๊บคอขาวขึ้นมาเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ทาแป้งก่อน
กลัวเพื่อนอีกแล้ว
นี่ครับผู้ชม
พี่นายก็เลือกอันเหมือนตัวเองเลย
แทบแยกไม่ออกเลย
เอาคุณเธอ
ในของเมียน่ะ
แยกไม่ออกกับอะไรเหรอ
อันนี้ของน้องไอ้หน้านี้
ของพี่แดนไหน
อ่าสีชมพู
สีชมพู เผื่อไว้ปิดคอเนาะ
คุณแม่วารุณี
ใช่
แบ่งคนละอันกับน้องไอ้
นี่น้องปอยแล้วแม่เสือสาว
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งตัวแรกที่คุณแม่ส่งมาก็ยังพกมาตลอดนะ
เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่อยู่ในกระเป๋าเลย
อ่า
อยู่ในกระเป๋าตลอดเผื่อว่าฉุกเฉิน
คลิปนี้ก็
มันก็ใช้ดีนะ
ใช้งาน
ประมาณนี้นะ
ใช้ดี
มันพอแล้วไงเวลาโดนแดด
คะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา
ไม่
ใช่คอจะไม่ดำ
เนาะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็